ผลของการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองจากโรงพยาบาลสู่เครือข่ายสุขภาพอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ผู้ป่วยระยะท้ายเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาซับซ้อนทั้งทางร่างกาย จิตใจ สังคมและจิตวิญญาณ ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยและครอบครัวเป็นอย่างมาก จากข้อมูลของโรงพยาบาลท่าวังผาพบว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้มีแนวโน้มมากขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผู้ป่วยจำนวน แปดสิบห้า เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยสอง รายตามลำดับ ที่ผ่านมา โรงพยาบาลท่าวังผาได้ดำเนินการดูแลตามรูปแบบการดูแลเฉพาะในโรงพยาบาล หากพิจารณาตามแนวคิดการประเมินคุณภาพการบริการของโดนาบิเดียนแล้วพบว่า สภาพแวดล้อมในโรงพยาบาลมีความเป็นส่วนตัวน้อย มีข้อจำกัดหลายด้าน ไม่สอดคล้องกับความต้องการทางด้านจิตใจและจิตวิญญาณของผู้ป่วยและครอบครัว พบปัญหาในการปฏิบัติงานได้แก่ การดำเนินงานภายในหอผู้ป่วยมีความหลากหลาย เจ้าหน้าที่ไม่มีความมั่นใจในการดูแล ส่วนใหญ่มุ่งเน้นที่โรคและการรักษามากกว่าการดูแลแบบองค์รวม และยังไม่มีการประเมินผลลัพธ์ที่ชัดเจน ทำให้ไม่สามารถติดตามความก้าวหน้าของระบบงานได้ ดังนั้น เครือข่ายสุขภาพอำเภอท่าวังผา จึงได้พัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง โดยใช้กรอบแนวคิดของโดนาบิเดียน และองค์การอนามัยโลก โดยได้ให้มีการพัฒนาศักยภาพของทีมสหสาขาวิชาชีพ มีการวางนโยบายและแนวทางการดูแลที่ชัดเจน ได้สนับสนุนทรัพยากรที่เกี่ยวข้อง และมีการจัดตั้งศูนย์เครื่องมือสำหรับดูแลผู้ป่วยที่บ้าน นอกจากนี้ได้มีการปรับแนวทางการดูแลเป็น ห้า ระยะด้วยกัน ตั้งแต่ระยะแรกรับ การวางแผนจำหน่าย ตลอดจนการดูแลต่อเนื่องที่บ้าน ได้ใช้แบบประเมินผลลัพธ์ที่เฉพาะสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้มากขึ้น ผลการดำเนินการพบว่า ผู้ป่วยทุกรายได้รับการวางแผนการดูแลล่วงหน้า หลังการดูแลมีผลลัพธ์การดูแลแบบประคับประคองดีขึ้น มีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจโดยรวมร้อยละ เก้าสิบจุดแปดห้า และผลการประเมินภาวะ Good Death อยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ความสำเร็จในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนทั้งนโยบาย ทรัพยากร และเวลาในการทำงานจากผู้บริหารในเครือข่ายทุกระดับ รวมถึงได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายในชุมชนทุกแห่ง ทีมผู้วิจัยมีความภาคภูมิใจที่ได้ให้การดูแลผู้ป่วยวาระท้าย สามารถให้การดูแลครอบคลุมทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ จนให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ขอขอบคุณผู้บริหารเครือข่ายสุขภาพทุกแห่ง อาสาสมัคร ผู้ป่วยและครอบครัวทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุน จนผลงานนี้ประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ